ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ นี่ครับ พี ซี สองร้อยครับ <coughs> รุ่นหกครับ เคลียร์พื้นที่ครับ ที่จะลงดินครับ หลังหลังจาก ที่ทำทางให้รถดำเข้ามาครับรอรถไถอีก อีกที่หนึ่งครับ รถไถมาปรับอีกที่หนึ่งครับ งานทอยครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราที่จะถมครับ <coughs> นี่ครับ จากตรงตรงนี้ครับ ตรงโอ่งครับ ก็ยาวไปจนถึง โอ่งแดงตรงนู้นครับ เห็นไหมครับ ตรงนู้นครับ งานทอยครับ สระ ขุดสระครับสระก็จะขุดตรงนั้นครับ ตรงที่ถุงขาวๆนะครับ ขุดสระครับ วิ่งมาประมาณนี้ครับ ประมาณ ไม่ถึงร้อยเมตรครับ ไปกลับก็ไม่ถึงสองร้อยเมตรครับ ไปกลับ นี่ครับ ขุดตรงนี้ มาถมตรงนี้ครับ เป็นสวนยางครับ นี่ครับต่อยางครับ นี่ครับพื้นที่ <coughs> เป็นร่องยางครับ <coughs> ของท่านสอทอครับ ควยหนูครับควยหนู <coughs> นี่ครับ เป็นร่องยางเก่าครับ ท่านสอทอบอกว่า บั้งไฟตกใส่ครับ ไฟเลยไหม้ครับ <coughs> นี่ครับพื้นที่สระเราครับ นะครับ หลักอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มุมนั้นครับ แล้วก็มุมนั้น มุมนั้นครับ ก็ใหญ่อยู่ครับ ประมาณห้าสิบคูณสามสิบได้ครับ <coughs> นี่ครับพื้นที่เทก็อยู่ตรงนั้นครับ เจ้า พี ซี กำลัง เคลียร์พื้นที่ครับ ให้รถดำวิ่งครับ นะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ กับเจ้า พี ซี สองร้อยครับ <coughs> เสียงอาจจะเซ็กซี่หน่อยครับ เป็นหวัดยังไม่หายครับ นี่ครับ อยู่กับเจ้า พี ซี สองร้อย กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ เคลียร์พื้นที่รอรถไถครับ <coughs> ท่านสทบอกว่า ถ้าถมตรงตรงโอ่งแดง มาถึงตรงนี้ถ้ายังพื้นที่ยังไม่พอใจ ก็น่าจะถมถึงนี่ครับ ถึงกอไผ่เลยครับ ถ้าถ้าดูแล้วยังแคบอยู่แต่ก็น่าจะถมถึงตรงนี้ครับ แต่ดูก่อนครับ ดูถมตรงนี้ดูก่อนครับ นี่ครับ พื้นที่ที่จะลงดินครับ เดอะจิ๋วครับ ทีมงานเดอะยุ้ยครับ <coughs> แต่รถเท่าแก่ไปวิ่งลูกลังครับ รถดำสองคันของผมกับอีกคันหนึ่งอยู่ตรงโน้นครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า รอครับ รอวิ่งงานกับแมคโครครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้วิ่งไหมครับวันนี้ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นะครับใจ พี ซี สองร้อยครับ <coughs> ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ มุมนี้สวยมากครับ สีสดมากเลย แสงได้เลยครับ ครับบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ รถดำผมอยู่ตรงโน้นครับ คันสีขาวๆครับ จอดรอครับ ให้แมคโคร เคลียร์พื้นที่อะไรให้เสร็จก่อนครับ ค่อยได้วิ่งครับ <coughs> ไม่มีหนูครับ ถ้ามีหนูนี่ แจ่มเลย กับแก้มตอนเย็นครับ ครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ตอน ตอนมาเทดินครับ อ่าสายเข้าพอดีเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ